สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อ่ะเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับ PraewMeetAndRead
วันนี้เรียกว่าเราจะได้มาเจอแฟนคลับประมาณ สองร้อย กว่าคนที่ที่นี่ครับ
ครับผมจริงๆก็เป็นงานเกี่ยวกับการแบบแชร์มุมมองต่างๆในการอ่านหนังสือครับผมจริงๆก็เราก็ไม่ค่อยแชร์แบบแชร์ความคิดต่างๆครับผมก็รู้สึกอยากอยากอยากทำงานแบบนี้เยอะๆเหมือนกัน
คือรู้สึกว่าผมเนี่ยตรงมากผมอยากนั่งคุยนานๆ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าแฟนๆน่าจะได้รับฟังความคิดเห็นจากผมเป็นอีกมูดอารมณ์หนึ่งคิดว่าในในมูดนี้อาจจะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนบ้าง เพราะว่าที่อื่นแบบเวลาไม่พอหรือว่าอะไรแต่ว่าที่นี่ผมคิดว่ามีเวลาเพียงพอแล้วก็เดี๋ยวมีเล่นเกมกันอีก ซึ่งเวลามีเยอะแยะมากมายมากในวันนี้ครับ
เอ่ออ่ะพูดถึงการอ่านหน่อยพวกคุณแบบว่าปกติเป็นคนชอบอ่านหนังสือแนวไหนกัน
ผมเนี่ยอ่านทุกแนวครับ อย่างแรกเนี่ยผมต้องอ่านแรงบันดาลใจก่อน แรงบันดาลใจเสร็จปุ๊บ ก็จะเริ่มเป็นเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้น จิตวิญญาณเสร็จปุ๊บก็เรื่องเกี่ยวกับจินตนาการนะฮะ แล้วหลังจากนั้นถึงค่อยไปถึงสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราชอบเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นเอ่อทฤษฎีหรือว่าสิ่งเกี่ยวกับการปฏิบัติแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
อย่างผมนี่ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะแบบตั้งแต่ประถมมาจนถึงมัธยมเนี่ยผมจะอ่านแบบหนังสือเรียนแบบเยอะมากๆใช่เพราะเวลาช่วงสอบใกล้สอบเนี่ยผมจะอ่านแบบทั้งวันทั้งคืนนะแต่ช่วงนี้คือเราเรียนจบแล้วครับผมก็
อุ้ย งี้
ฮะ
มาติวให้หน่อยได้ไหม
ฮะเราก็จบแล้วนี่
คือไม่รู้จบหรือเปล่าตอนเนี้ย
อ่ะไม่ได้
แต่ว่าเรียนจบแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้รับเรื่องจากมหาลัยมาว่าเรียนจบแล้ว
ใช่เอาแล้วก็
โอเค
เรื่องหนังสือตอนนี้ก็จะอ่านเป็นพวกแบบเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองครับแบบประมาณนี้มากกว่าครับแล้วก็อ่านอ่านแบบเล่มที่มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นครับผม
อ่ะถ้างั้นให้ลองแนะนำหน่อยสิแบบสักคนละสองเล่มเอาแบบจริงจังเล่มหนึ่ง relax เล่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่าคุณอยากแนะนำหนังสืออะไรให้แฟน
จริงจังเล่มหนึ่งเหรอ relax เล่มหนึ่ง
ผมเนี่ยจริงจังทุกเล่มฮะแล้วก็อยากถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะมีเกี่ยวกับเรื่องเอ่อพลังงานแล้วก็กฎแรงดูดด้วยอะไรเงี้ยฮะซึ่งเรื่องเล่มที่ผมแนะนำณตอนนี้ที่อ่านยังไม่จบเนี่ยมันเป็นเล่มสีทองทองชื่อชื่อเล่มว่า
อืม
Good อะไร something
Good Good Wife Good
อ่าใช่ครับ Good อะไรนะ
Good Good Wife Good Life
Good Good Life Good Die
อ่านั่นแหละครับ
ใช่ครับ
Good Wife Good Life
คือปกติผมเนี่ยไม่ไม่ค่อยอ่านชื่อหนังสือเท่าไหร่เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกฮะบางทีก็เลยจะจำเป็นภาพต่างๆ แล้วก็เปิดเปิดอ่านดูแล้วพอพอมันตรงหรือว่าเราก็ก่อนที่เราจะไปซื้อเนี่ยเราจะไปเอ่อดูรีวิวก่อนว่าพูดถึงเกี่ยวกับอะไรเปิดดูสารบัญเพราะบางอย่างเราเราอ่านมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วแบบมันจะหัวข้อคล้ายๆกัน แต่ว่าวิธีการเล่าไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างผมก็จะมีถ้าจริงจังนะก็จะมี Atomic Habits ครับผมก็เดี๋ยวก็จะไปพูดข้างในด้วยใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ก็คือเกี่ยวกับเอ่อนิสัยแบบการพัฒนานิสัยแบบในทุกๆวันครับผมแล้วก็ถ้าไม่จริงจังของผมนะเล่มนี้จะเป็นเล่มที่แบบอ่านตอนประถมครับก็จะเป็นหนังสือแบบการ์ตูนวิทยาศาสตร์นิดนึงก็จะเป็นแก๊งซ่าท้าทดลองครับผมก็จะผมอ่านทุกเล่มที่เขาออกมาเลยครับก็มันมันสนุกแล้วมันเหมือนเราได้แบบเราได้เรียนวิวิทยาศาสตร์ไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออมีอีกเล่มหนึ่งฮะที่ผมเป็นเล่มที่คิดว่าตัวเองอ่ะจะอ่านสนุกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้อ่านเพราะว่ามันมันเยอะมากเหมือนกันเป็นเหมือนเหมือนการเล่านิทานเกี่ยวกับการคือมันเป็นชีวประวัติของคนที่เออไปนอกโลกอะไรเงี้ยฮะซึ่งเขาก็จะเขียนหมดว่าแบบต้องก่อนไปเนี่ยทำอะไรบ้างไปที่นู่นเนี่ยจะเจออะไรบ้างเขาจะวาดรูปออกมาด้วยว่าไปที่นู่นนอกโลกเนี่ยเป็นยังไงซึ่งผมได้เปิดดูคร่าวๆแต่ยังไม่ได้ไม่ได้มีเวลาอ่านแบบยาว
อืมแล้วอย่างพี่เจตคนกลางนี่ยังอยากแนะนำให้แฟนๆอ่านหรือเปล่า
อ่าอันนี้
โอ้ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ทุกคนต้องอ่านอยู่แล้วครับผมก็พี่เจตคนกลางนะครับก็ฝากด้วยนะครับผม
ใช่
อืมอ่างั้นฝากแฟนๆให้หน่อยสิสำหรับงานนี้
ครับยังไงก็ฝากงาน PraewMeetAndRead กับ ติวเตอร์-ยิมด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสนุกพร้อมกันนะสำหรับแฟนๆที่มาถึงที่นี่แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวกำลังลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับเราก็จะมีเวลาแบบยาวนานมากที่จะได้ร่วมพูดคุยกับทุกคนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆที่ได้ทำกับทุกคนด้วยครับผม
ใช่แล้วครับงานดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีง่ายๆนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าฝากแพลวด้วยสำหรับเล่มนี้คุณก็ลงในเล่มด้วย
ครับ
อ่าครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีแพรวเล่มนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ซึ่งในในเล่มนี้ก็จะมีแบบบทสัมภาษณ์ของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบมีการถ่ายแฟชั่นเซ็ตด้วยครับผมก็อยากฝากด้วยนะครับอยากฝากแพรวกับทุกคนด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ค่ะเอามาแล้วพี่เจ็ดคนกลาง อี พี สองผ่านไปแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
อี พี สองเนี่ยผมเนี่ยดูสดแต่แอบติดใจนิดหน่อยเพราะว่าฉากหลายฉากเนี่ยอยู่ใน uncut ค่อนข้างจะเยอะมากซึ่งความสนุกเนี่ยเออดูในช่องสนุกประมาณเจ็ดสิบแต่ถ้าไปดูใน uncut จะสนุกแบบเต็มร้อยเพราะมันมีเออหลายซีนที่เพิ่มเข้ามาด้วยที่หายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างซีนเล่าเรื่องผีในในดูสดก็จะไม่มีครับผมเล่าเรื่องผีก็จะมีใน
ใช่
uncut ครับผมซึ่งเป็นซีนที่แบบสนุกเหมือนกันนะครับ
สนุก
อ่าในใน อี พี นี้พี่เจตก็แบบว่ามีการแอบโดนขโมยจุ๊บไปแล้วรู้ตัวหรือยังคะ
ก็ ยังอะไรมั้ง
ไม่วางเหรอ
ยังยังยังไม่ได้รู้ตัวฮะแต่ว่าก็มีแอบรู้สึกบ้างว่าแบบเป็นจุ๊บอีกครั้งหนึ่งของเราหรือว่าครั้งแรกของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบใจตุ้มต่อมตุ้มต่อมทำตัวไม่ถูก
ไม่รู้ว่าเขาแบบเขาเขาเขินเพราะเขาปากเราชนกันหรือว่าเขากลัวผีครับผม
ใช่
ใช่สินะ
พูดถึงการถ่ายทำซีนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ทำซีนผีเหรอครับ
ใช่ซีนผีที่โดนหลอกแล้วโดนจุ๊บเนี่ย
ซีนซีนที่แบบ อ่า
ยังไง
เอาจริงเนี่ยวันนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นวันที่เราสู้มากเพราะคิวนั้นเป็นคิวที่พวกเราไม่สบาย
ใช
แล้วแบบเราก็สู้กันอย่างหนักหน่วงแล้วก็เหมือนถ่ายกันก็ก็หนักพอสมควรเพราะว่าเราก็ซีนที่เป็นฉากจูบแล้วก็เรียกว่าหัวผมโขกโต๊ะไปหลายทีเหมือนกันกว่าจะได้มาฮะ
่ ใช่
เตอร์เป็นไงบ้างคะ
โอ้โหซีนนั้นคือจำได้เลยว่าเหนื่อยมากเพราะว่าตอนนั้นป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วยครับผมแล้วก็เหมือนเราต้องแบบต้อง
อืม
ต้องฉีดฉีดคอตลอดเวลาเลยเพราะว่าประมาณสามสิบวิอะผมจะแบบไอครั้งหนึ่งอะโอ้โหแบบหนักมากแล้วก็คิวนั้นเป็นคิวท้ายๆด้วยแบบคิวแบบน่าจะประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเลยอะฮะก็
ซึ่ง
รู้สึกเหนื่อยมาก
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยฮะว่าช่วงช่วงเช้าเนี่ยเราร่างกายเรายังปกติเหมือนแบบก่อนหน้านั้นพี่อ๊อฟก็ได้โทรถามแล้วว่าแบบไหวกันไหมอะไรพวกเราก็ตอบไหวเพราะว่ามันไหวจริงๆแล้วแต่ว่าพอร่างกายถ่ายไปแบบหนักขึ้นหนักขึ้นช่วงแบบประมาณสามทุ่มอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มล้าเริ่มแบบใช้เสียงเยอะเริ่มแบบพลังงานเริ่ม drop เริ่มแบบไออะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ก็ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ครับผม
อี พี นี้ก็เปิดเผยครอบครัวของพี่เจตแล้วหลายๆคนก็ชมว่าแบบครอบครัวน่ารักมาก
น่ารักซึ่งผมบอกเลยนะว่าครอบครัวของแต่ละคนอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนกันจริงๆของไม้ที่ผมไปเจอมาที่ที่มีถ่ายไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนกับครอบครัวเขาจริงๆ
หมาย หมายถึงแบบ หน้าตาอะไรแบบโอ้โห
character อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ character ต่างๆคือจริงๆแม่ของไม้ก็หน้าหน้าคล้ายๆกับแม่แม่จริงๆของผมด้วยครับแบบทรงต่างๆแบบคล้ายกันมากครับ
อีกซีนหนึ่งเนี่ยผมอยากให้อยากอยากให้มีนะแต่ไม่รู้ต้องรอลุ้นเอานะฮะเพราะว่าผมอยากให้มีทั้งครอบครัวพี่เจตกับครอบครัวน้องไม้มาปะทะกัน
อ่า
มาอยู่ด้วยกันคิดดูว่าความสนุกจะเป็นยังไงนะฮะ
พูดถึงการถ่ายทำของคุณก็จะเจอแบบกับพี่เต๋าเป็นยังไงบ้าง
พี่เต๋าโอ้โหตอนแรก
อุ๊ยจำได้เลยตอนนั้นไปคิวคิวที่สองครับผมแล้วก็แบบเหมือนเราได้เข้าด้วยกันครั้งแรกแล้วโอ้โหเก่งมากตอนนั้น
อืม
ใช
เก่งแล้วผม่ต้องไปปิดปากพี่เขาแล้วผมก็อ่ะทำไงดีเนี่ยมือล้างหรือยังเนี่ย
<laughs>
แต่ล้างเรียบร้อยนะฮะ
เออแต่คุณก็จะมีการแบบแย่งชิงยื้อยุดฉุดกระชากเขานะติเตอร์
ใช่แต่มันเป็นเป็นภาพในแบบ ภาพใน
ใน
ความคิด
จินตนาการใช่แบบ
จินตนาการของเรา
เรามองแล้วแบบใครไม่รู้แบบมาจับมือพี่เจตเราไม่รู้เป็นพี่ของพี่เจตไงเราแบบขึ้นเลย แต่แบบพอรู้สึกตัวก็อ้าวพี่ชายเหรอเงี้ย สวัสดีแทบไม่ทัน
เรียกว่า อี พี สองมีภาพในความคิดเริ่มเยอะขึ้น แบบเห็นจินตนาการ ไม้กัดเนี่ย ชุบอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าพี่เจตนี่ก็ขี้จินตนาการเหมือนกันนะอะไรก็คือแบบ
คือ
เป็นคนสมองไหลตลอดเวลาเลยนะ เป็นหนุ่มวายสมองไหล
การจินตนาการเนี่ยก็เหมือนยิมแหละครับผมก็ชอบจินตนาการเลย
เออหลายๆคนบอกว่าเหมือนเหมือนตัวคุณมากเลยไม่ไม่ดูเป็นพี่เจตเลยนะ
ไม่เหมือนบ้าน่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้เหมือนจริงคือไปสัมภาษณ์แต่ละที่คือไปเดินสายมาคือ เหมือนกันเลย ความคิดอะไรต่างๆแบบคล้ายกันมาก
คือ มีคายแล้วส่วนมากก็คายเยอะพอได้ลองเล่นเป็นพี่เจตแล้วเหมือนพักหลังๆเนี่ยเริ่มจะเริ่มการเชื่อมต่อจากพี่เจตค่อนข้างเยอะมากหลังจากที่ถ่ายจบแล้วเนี่ยเพราะว่า เหมือนเราก็อยู่กับตัวละครมาค่อนข้างแบบสามเดือนเต็มๆหรือว่าแบบทุกๆอาทิตย์ที่แบบต้องใช้ร่างกายคือผมเคยเคยถ่ายในช่วงคิวแรกๆเนี่ยแบบ ร่างกายหลังจากที่ถ่ายเสร็จผมปรับตัวไม่ทันนะรู้สึกว่าตอนตื่นเวลาตื่นนอนปกติในวันที่ไม่ได้ออกกองเนี่ยรู้สึกว่าแบบ รู้สึกมันแปลกมากมันเป็น เหมือนพลังงานแล้วก็โฟกัสเรารู้สึกมันมันแน่นมากแล้วก็แบบเหมือนเราแบบ react ในชีวิตจริงของเราแบบเหมือนติดมาครับเพราะว่ามันมันเพิ่ง ตื่นมาอีกวันหนึ่งยังยังยังไม่ออกเท่าไหร่ครับ
อืม อ่ะแต่ใน อี พี นี้พี่เจตก็พูดถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะนี่อันนี้คือตัวคุณหรือว่าตัวพี่เจต
ผมว่า ตัวของทุกคนแหละ
เออตอนนี้คุณก็ถือว่าแบบหลายคนก็นะจับตามองเศรษฐีใหม่อย่าง
จริงแต่ผมเนี่ยรู้สึกรู้สึกได้ว่าพลังผมเนี่ยมันหายไปผมต้องใช้เวลาเดี๋ยวต้องหาวันไปไปเอ่อเรียกว่า
มูเหรอ
สื่อสารเนาะ
developer ผมพูดถูกไหม developer คือ การ เอ่อ
เอาคุณเอาคุณจะไปชาร์จ
พัฒนาเซนส์
อ่ะ
ที่ไหนคุณจะ
อ่า
พัฒนา sense พัฒนา
ไปชาร์จพลังเอเลี่ยน
sense
คุณจะไปชาร์จพลังเอเลี่ยนที่ไหน
ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปช่วงไหนดีเพราะว่า
งานเยอะมากนะ
ก็ไม่เยอะมากครับแต่ว่ามันมีเรื่อยๆครับ แบบมีทุกวันแต่เป็นแบบถ่ายรายการหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่
ยังรับได้อีกไหม
รับได้อีกประมาณ
รับได้ครับผม
วันละ สี่ห้างานครับ
แล้วเราจะชาร์จพลังตอนไหนล่ะ
ผมก็คงชาร์จตอนกลางคืนครับ
รอบนี้เราหมดไปเยอะไหม
อุ๊ยรอบนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมเนี่ยซื้อตั้งแต่ต้นเดือนเลยซื้อต้นเดือนแล้วก็มีซื้อตอนที่
อ่า เดินสายใช่เดินเรากำลังเดินไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารร้านนึงแล้วแบบผ่านแผงหวยโอ้โหเขาแบบมองแล้วเดี๋ยวมานะครับ
เดินสาย แต่วันนั้นเนี่ยผมติดตรงที่ว่ามีเวลาเลือกไม่พอเพราะปกติผมเลือกผมเลือกใช้เซนส์นานนะฮะแต่วันนั้นแบบมีเวลาผมขอห้านาทีรู้สึกว่าห้านาทีของผมได้แค่ห้าใบเองอะไรเงี้ย
อืม เป็นไงอ่ะ อุ้ยเยอะนะ เยอะนะห้านาทีห้าใบน่ะ
เฮ้ย
เพราะนี่ยังไม่รวมกับที่อื่นด้วยไง
ใช่ที่อื่นเนี่ยโอ้โหเกือบชั่วโมงนะบางทีผมเลือกอ่ะ
แสดงว่ารอบนี้ก็หมดไปหลักพันหลายพันไหม
ผมเลือก ปกติก็ประมาณหลักพันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ทำไมเราไม่ลองทฤษฎีเหมาแผงดูบ้าง
เออจริงยังแบบเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะเลยนะ
คือผมจากที่ผมคิดนะทฤษฎีเหมาแผงเนี่ยคือ อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีคนขายเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างแต่แต่ผมเนี่ยลอง research ดูเนี่ยไม่ค่อยมีคนขายที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะบางทีเขาขายไม่หมดบ้างหรือมันก็จะเหลือบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าการเหมาแผงอาจจะ ไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดมีเงินเยอะก็อาจจะซื้อที่เป็นปึกๆเออเป็นเล่มเป็นเขาเขาเรียกว่าเป็นเล่มอะไรเงี้ย
เป็นเล่มเหรอเป็นเล่ม
ไม่เอาเราไม่ลองเหมาแผงแบบพ่อค้าแบบเหมาแบบเนี้ยจอดห้าเจ้าก็เอาหมดเลยเนี่ย
ผมว่านะ
เรามีเงินก่อนนะนะ
ประเด็นหลักๆก็คือเงินแหละครับผมว่า
<laughs>
ไม่ได้อย่างอื่นเลยที่ผมซื้อหนึ่งพันได้เนี่ยผมก็อาจจะเฉลี่ยแต่ละอาทิตย์ผมออกมาได้แค่พันเดียวนั่นแหละพันพันนิดๆครับ
แล้วติวเตอร์มีคิดหวังจะแบบเดินทางเดียวกับเขาบ้างไหม
อะไรนะฮะ
คิดหวังจะแบบไปในทิศทางเดียวกับเพื่อนบ้างไหม
อุ้ยจริงๆผมก็ไม่ได้ซื้อมาหลายงวดแล้วนะเพราะว่าเอาจริงงวดที่ผมตั้งใจแบบ เวลาเวลาเราฝันเยอะๆเราแบบเราคาดหวังสูงไงแล้วแบบ เห็นเลขนั้นก็เอาเลขนี้ก็เอาแบบเวลาซื้อมันเยอะๆแล้วมันไม่ถูกแล้วมันเสียใจก็เลยแบบหลังๆก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อแล้วครับ
อืม คือแต่อีก moment หนึ่งเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยคือ moment ในการรอคอยในการแบบมีความหวังใน สิบหก วันที่หวยจะออกเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเราซื้อแล้วแบบเชี่ยรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกนี้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่พอเฉลยออกมาแล้วมันไม่ใช่แล้วก็ fail นิดนึงแต่เราก็เข้าใจเพราะมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
อ่ะสุดท้ายละให้ฝากแฟนๆหน่อยกับพี่เจตคนกลางหน่อยแล้วก็ติดตามเราด้วย
ครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวก็ฝากแฟนๆติดตามพี่เจตคนกลางนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าใน อี พี สามแล้วนะฮะซึ่งเส้นเรื่องตอนนี้กำลังจะเริ่มอยู่ในคอนโดพี่เจตแล้วนะฮะใน อี พี สาม หลังจากที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะว่าแบบมีการอยู่บนเอ่อห้องนอนต่างๆทำกับคงกับข้าวอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเส้นเรื่องที่ชีวิตคู่มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เอ้ย เรียกว่ามี moment ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นดีกว่า
ยิม spoil แล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ตามเขาเลยครับ
ครับผมก็ตั้งแต่ อี พี สาม ไปก็อย่างที่ทุกคนเห็นใน อี พี สอง ก็น้องไม้จะได้ไปอยู่ในห้องพี่เจตแล้ว แล้วก็พอตื่นมาอยากให้ทุกคนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่แล้วก็เรื่องราวหลังจากนี้ก็คือไม้จะได้อยู่กับพี่เจตมากขึ้น ก็คือไม้จะได้เรียนรู้พี่เจตมากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องไม้ด้วยนะครับในการจีบพี่เจตคนนี้ครับผม
แล้วพี่เจตจะเริ่มรู้ตัวแล้วใช่ไหม
อันนี้เนี่ยมันมันพูดแล้วแต่มันไม่มีเสียงออกมาครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันผมบอกแล้วแต่มันแบบเสียงมันไม่ออกอะฮะ
โอเค
คือ ต้องรอติดตามครับ
อ่าโอเคค่ะติดตามทุกวัน
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสิบห้าที่ช่องวันนะฮะแล้วก็ดู uncut ได้ที่ ไอ ซี อี กับดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel ห้าทุ่มสิบห้าเท่านั้นนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะ insert ค่ะเอารูปเหลือ